สวัสดีค่ะ ฉันชื่อตานะคะ ฉันเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี2 ฉันเป็นคนต่างอำเภอ ฉันเลยได้เช่าหออยู่กับเพื่อน2คน เพื่อนของฉันเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ และฉันเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับมหาลัย จากบ้านของฉันใช้เวลาเดินทางมาเรียนก็ประมาณ1ชั่วโมงได้ค่ะ แม่ของฉันบอกว่ามหาลัยมันอยู่ไกล เลยอนุญาตให้ฉันพักหอแทนค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะ วันหยุดของฉันต้องกลับไปที่บ้าน และช่วงนี้ฉันเรียนค่อนข้างหนักค่ะ ที่บ้านของฉันมีแม่กับพ่ออยู่กันที่บ้าน บ้านของฉันมีน้ำไหลผ่าน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัด ถ้าวันอาทิตย์นี้ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ติดงานอะไร ฉันกะจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่บ้านของฉัน เมื่อวานแม่เพิ่งโทรมาบอกว่าผลไม้ที่บ้านกำลังสุกงอม เยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ ว่าแล้วฉันเองก็ตื่นเต้นเอามากๆ ที่จะได้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ก่อนที่ฉันจะมาเรียนที่นี่ ฉันแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆบ้านของฉัน เขาเป็นญาติห่างๆกับย่าของฉันเอง เขามีสิทธิ์เป็นอาของฉันค่ะ ฉันเรียกเขาว่าอา อาภู เขาอยู่บ้านติดๆกับบ้านของฉัน หน้าตาก็ดูดีนะคะ แถมเรียนเก่งอีกด้วย อาเขาสอบบรรจุครูได้แถวบ้าน ซึ่งทำให้ฉันอิจฉาอาภูเอามากๆค่ะ เวลาฉันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง ฉันก็ได้อาภูเนี่ยแหละค่ะ คอยติวหนังสือให้ ตอนที่ฉันยังไม่ได้เข้ามาเรียนในมหาลัย ฉันกับอาภูเราเคยไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน และตอนนั้นมันเป็นความทรงจำที่ดีของฉันเลยก็ว่าได้ แล้วนี่ก็ถึงเวลาเรียนของฉันอีกแล้ว วันนี้ฉันกับเพื่อนเรานัดกันจะไปเดินห้างหลังเลิกเรียนค่ะ ฉันกะว่าจะไปซื้อของฝากพ่อกับแม่ พอฉันกับเพื่อนนั่งรถสองแถวไปถึงหน้าห้าง วันนี้ดูคนในห้างเยอะเป็นพิเศษค่ะทุกคน ฉันเดินซื้อของไปเรื่อยๆ ตาของฉันก็เหลือบไปเห็นอาภูกับแม่ของเขาที่มาเดินห้างด้วยกัน ฉันได้ทักทายป้าบัว แม่ของอาภูไป สวัสดีค่ะป้าบัว มาซื้อของเหรอคะ ป้าเขาก็ตอบฉันมาค่ะ ว่าใช่ ฉันกับป้าบัว เราพูดคุยกันได้สักพัก ฉันก็มองเห็นอาภู ยืนยิ้มอยู่ข้างๆแม่ของเขา สวัสดีค่ะอาภู ฉันเอ่ยถามอาค่ะ ก็นึกว่าจะไม่ทักทายกันซะแล้ว อาภูสบายดีนะคะ อาสบายดี แล้วเราล่ะ ไม่ได้เจอกันซะหลายวันเลย แล้วนี่มาทำอะไร ฉันบอกกับอาว่าฉันมาซื้อของกับเพื่อน จากนั้นฉันและเพื่อนก็ขอตัวกลับก่อน พอฉันกับเพื่อนนั่งรถกลับมาถึงหอพัก ฉันกับเพื่อนก็นั่งเล่นกัน จู่ๆยายเมย์เพื่อนของฉันก็ได้ถามฉันค่ะ ว่าคุณอาคนนั้นใช่ไหมที่แกเคยเล่าให้ฉันฟัง อาที่แกพูดถึงดูไม่แก่เลยนะ ดูดีเลยทีเดียว มีแฟนหรือยังอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันตอบเพื่อนออกไปค่ะ อ้าวเฮ้ย อยู่บ้านใกล้กัน ทำไมไม่รู้วะ ก็ตอนนั้นพวกแกเคย ไม่ใช่หรอ อย่าพูดนะ ห้ามพูดเลยเชียว ทำไมล่ะ แกกลัวใครไม่ได้ยินหรอ ฉันกับยายฝนก็รู้แล้ว เปล่าเปล่าไม่มีอะไร เออไม่พูดก็ได้ว่ะ เวลาเพื่อนๆพูดถึงเรื่องนี้ทีไร ฉันเองก็จะชอบนึกถึงวันเก่าๆขึ้นมาทันที ครั้งแรกของฉันกับอาภู ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนที่ฉันเรียนจบม.6 ใหม่ๆ วันนั้นฉันมีงานเลี้ยงรุ่นค่ะ ฉันไปฉลองกับเพื่อนๆที่บ้านของเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งตอนนี้เพื่อนของฉันคนนั้น เธอแต่งงานกับฝรั่งไปแล้ว แต่เรายังติดต่อกันอยู่เลยนะคะ มีนา เธอชอบส่งของมาให้ฉันอยู่บ่อยๆ คืนนั้นค่ะ ที่บ้านของมีนา เราฉลองกัน ซึ่งวันนั้นฉันมีเพื่อนไปด้วยกันหลายคน ฉันจำได้ค่ะว่า ฉันกับเพื่อนเราดื่มหนักกันมาก แถมฝนก็ยังตกอีกด้วย ตอนนั้นเราไม่มีโทรศัพท์มือถือกันหรอกค่ะ จะมีก็แต่โทรศัพท์บ้าน แม่ฉันเป็นห่วงฉัน แกรอฉันกลับบ้าน แต่ฉันก็ยังไม่กลับ อาภูก็เลยขออาสาออกมาตามหาฉันแทน เพราะวันนั้นฝนตกหนักมากค่ะทุกคน ฉันและเพื่อนเราติดฝนกันที่บ้านของยายมีนา จู่ๆอาภูก็เดินเข้ามาในงาน ฉันเห็นอาภู ฉันดีใจมากค่ะ ตอนนั้นเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืน เพื่อนๆเห็นฉันเมามาก เลยบอกให้อาภูพาฉันกลับบ้าน แล้วฉันก็นั่งรถไปกับอาภู ฉันเลยถามอาภูว่า แม่บอกให้มารับตาเหรอคะ เปล่านี่ แล้วอาทำไมรู้ล่ะคะ ว่าตามาบ้านเพื่อน ก็อาแค่เดาเอา แล้วก็เจอตาที่นี่ไง เหรอคะ เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำไมพากันดื่มซะขนาดนี้ ก็ไม่นี่คะ จะไม่มีอะไรล่ะ ดูสภาพของตาตอนนี้สิ ตาก็แค่สนุกกับเพื่อนๆนะคะอาภู ตาก็บอกกับแม่แล้วนี่คะ ว่าตาจะมาบ้านของมีนา ว่าแต่อา แม่บอกอามารับตาเหรอคะ บอกมาเถอะค่ะ ตาไม่ว่าอะไรแม่หรอกค่ะ แม่ตาไม่ได้บอกหรอก อามาเอง อาเป็นห่วงเราน่ะ แล้วนี่ฝนก็ตกอีก อาคิดอะไรกับตาหรือเปล่าคะเนี่ย ฉันยิ้มและขำตอนที่ตัวเองพูดออกไป บ้าไปแล้วเยตา แล้วจะกลับได้หรือยัง นี่มันก็ดึกแล้วนะ ตายังสนุกอยู่เลยค่ะอา ตาขออยู่ต่ออีกแป๊บนะ ไม่ได้ ตอนนี้ฝนมันเริ่มหยุดแล้ว ขืนอยู่ต่อ มีหวังฝนตกลงมาอีกแน่ ก็ได้ค่ะคุณอา จากนั้นฉันกับอาภูก็พากันนั่งรถออกไปจากบ้านของมีนา ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆก็เมากันไปบ้างแล้ว บางส่วนก็คงนอนค้างที่บ้านของมีนา ที่จริงแล้วฉันเองก็คิดเอาไว้นะคะ ว่าฉันจะนอนที่บ้านของมีนา แต่บังเอิญว่าอาภูมารับซะก่อน ระหว่างที่ฉันนั่งรถไปได้ประมาณครึ่งทาง ฝนก็เริ่มตกลงมาอีก คราวนี้ตกหนักกว่าเดิมค่ะทุกคน จนอาภูขับรถไปต่อไม่ไหว เลยจอดหลบฝนอยู่ข้างทาง และคืนนั้นเองที่ฉันกับอาภูทำแบบนั้นกัน บอกได้เลยค่ะว่าตามีความสุขมากๆค่ะ หลังจากนั้นมา พอฉันย้ายเข้ามาเรียนในตัวจังหวัด ฉันกับอาภูก็ค่อยๆห่างๆกัน ไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนเมื่อก่อน บวกกับฉันเองก็เรียนหนักมาก ส่วนอาภูก็ทำงานหนักเช่นกัน ฉันยังคิดอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้น ฉันเองก็ไม่เคยคุยกับผู้ชายคนไหนอีกเลย เพราะฉันยังลืมอาภูไม่ได้ค่ะ แถมบ้านเรายังอยู่ใกล้กันอีก แล้ววันหยุดของฉันก็มาถึงค่ะ ฉันจัดกระเป๋าและของฝากพ่อกับแม่ไว้อย่างเรียบร้อย เพื่อนอีกคนไปส่งฉันขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ระหว่างที่ฉันนั่งรถไป ด้านนอกหน้าต่างของรถ ท้องฟ้าสีดำมืดครึ้ม ทำทีท่าว่าฝนจะตกอีก โทรศัพท์ของฉันก็ดันโทรไม่ติดค่ะทุกคน ฉันเริ่มกลัว ฉันกลัวมากค่ะ กลัวว่าจะไม่มีใครมารับ เมื่อรถที่ฉันนั่งไปวิ่งไปถึงคิวรถ ฉันนั่งรอพ่อกับแม่อยู่นานเหมือนกัน เพราะก่อนที่ฉันจะขึ้นรถ พ่อกับแม่ฉันก็รู้ค่ะ ว่าฉันขึ้นรถกี่โมง แล้วจะมาถึงที่นี่กี่โมง แต่บังเอิญโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้อีก จากนั้น ฉันนั่งรออยู่นานค่ะ จนในที่สุด ฉันเองก็เจอกับอาภูที่กำลังเดินเข้ามาหาฉัน ฉันดีใจมากๆค่ะ แล้วอาเขาก็ถามฉันว่า นั่งรอนานไหม ก็นานอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วอามาที่นี่ได้ยังไง แม่บอกเหรอ เปล่า อามารับตาเอง ทำไมเหรอ ก็เปล่า แค่ถามดูเฉยๆค่ะ เวลาฉันเห็นหน้าอาภูทีไร ฉันเองก็จะชอบนึกถึงเรื่องในคืนนั้นทุกทีเลยล่ะค่ะ แล้วฉันก็นั่งรถไปกับอาจนถึงที่บ้าน